สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาเจอกับออมอีกแล้วนะคะ วันนี้ออมจะมาทำวิดีโอสั้นๆง่ายๆนะคะ เกี่ยวกับเทคนิคการแต่งหน้าของออมที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูกัน ซึ่งวันนี้นะคะเดาได้ไหมว่าออมจะมาสอนทำอะไรคือสิ่งที่ออมยังไม่ได้ทำนะคะ นั่นก็คือการดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตานั่นเอง ซึ่งถ้าเพื่อนๆเห็นออมเนี่ยจะสังเกตได้ว่าทุกครั้งที่ออมแต่งหน้านะคะ ออมจะใช้การปัดขนตาแล้วก็ดัดขนตาตลอดเลย คือบางวันเนี่ยเอออาจจะข้ามการใช้อายแชโดว์อาจจะข้ามการใช้ลิปสติกหรือการใช้บลัชแต่ว่าขนตาเนี่ยออมจะข้ามไปไม่ได้เลยนะคะ เป็นสิ่งที่แบบว่าเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่สามารถทำให้ตาเราดูโตแล้วก็ดูแบบ ดูปังมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ ออมก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าออมดัดแล้วก็ปัดขนตายังไงค่ะ ซึ่งวิธีการนั้นง่ายๆเลยนะคะ ไม่ยากแล้วก็ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะด้วยค่ะ แล้วก็ไปดูกันเลย อย่าเพิ่งตกใจกับหน้า zoom in ของออมนะคะ ออม zoom in เข้ามาใกล้ๆจะได้เห็นชัดๆนะ เดี๋ยวออมจะดัดแล้วก็ปัดขนตาด้านนี้ให้ดูก่อนนะคะ อันนี้คือขนตาออมโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ก็ค่อนข้างยาวแต่ว่าจะ เอ่อไม่ค่อยมีความหนามากนะคะ อันนี้ก็ เป็นความยาวที่ออมมี ซึ่ง เอ่อเพื่อนๆที่มีความยาวขนตาแค่ไหนเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันเลยนะคะ วิธีเดียวกันเลยก็คือออมจะใช้ที่ดัดขนตานะคะ อันนี้ของชูอุมุระที่ออมแนะนำก็มีสองยี่ห้อคือของชูแล้วก็ของชิเซโดนะคะที่ใช้ดี ออมก็จะทำการดัดโดยการเอาที่ดัดขนตาเข้าไปใกล้โคนมากที่สุดนะคะ แบบนี้แล้วก็ดัดเบาๆก่อนนะคะ ถ้าเราลงมือแรงเนี่ยเดี๋ยวขนตามันจะแบบดูหักไม่สวยได้ ดัดมันโดยใช้แรงเบาๆ แล้วก็เลื่อนออกมาข้างนอกเรื่อยๆแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆดัดแล้วก็ค่อยๆเลื่อนออกมาออกทางปลายนะคะ แล้วก็จะได้ขนตาประมาณนี้ โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นความแตกต่างระหว่างข้างที่ดัดแล้วกับไม่ได้ดัดก็สังเกตได้เลยว่าข้างที่ดัดแล้วเนี่ยตามันจะดูโตแล้วก็ดูเปิดมากขึ้น ออมก็จะปัดให้ดูก่อนข้างนึงนะคะ จะได้เห็นความแตกต่างเลยว่าการปัดมาสคาร่าเนี่ยมันสำคัญมากแค่ไหนเนาะ สำหรับมาสคาร่าช่วงนี้ที่ออมชอบใช้นะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลย อ่า Maybelline ไม่ใช่ Maybelline สิ L'Oreal ตัวนี้นะคะ Volume Million Lashes ก็เป็นรุ่น Waterproof สีฟ้าแบบนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้เนี่ยมีขายที่ไทยหรือเปล่านะ แต่ว่าน่าจะแบบมีรุ่นคล้ายๆกันนะคะ ที่มันเป็นแบบ แพคเกจจิ้งอ้วนๆแบบนี้ แล้วก็แปรงก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ออมก็ไม่ไม่มีอะไรมากนะคะ ปัดเลยจะไม่ได้ใช้ primer หรือว่าอะไร อันนี้คือสำหรับแบบการปัด everyday นะ ให้มันดูปังๆอะถ้าใครไม่มีมาสคาร่าตัวนี้ก็ออมแนะนำ Maybelline Sensational สีชมพูอันนั้นก็ดีนะคะ ก็ปัดไปเลย ออมจะปัดสอง coat ก็คือพอปัดครั้งแรกเสร็จแล้วก็รอนิดนึง ให้มันแห้งแบบไม่นานหรอก <laughs> เพราะว่าออมก็เป็นคนใจร้อนนิดนึงนะคะ แล้วก็มัสคาร่าตัวนี้เนี่ยมันเป็น waterproof มันก็แห้งง่ายอยู่แล้ว ก็รอสักแป๊บหนึ่งสักห้าวิสิบวิอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เข้าไปปัดเพิ่ม อันนี้คือออมได้จิ้มไม้มัสคาร่ากลับเข้าไปใน ไอตัว tube ของมันอีกรอบนึงนะคะ เพื่อแบบเอา product มาเพิ่ม ก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วแค่นี้เองง่ายไหม ที่สำคัญน่ะคือการดัดขนตานะสำหรับคนที่แบบเออทำไมปัดแล้วมันดูไม่สวยตามันดูตกนะคะ เพราะว่ามันเป็นที่การดัดขนตาของเรามากกว่านะ เดี๋ยวออมก็จะไปทำกับอีกด้านนึงนะคะ แล้วก็กลับมาดูกันค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการดัดแล้วก็ปัดขนตาง่ายๆสำหรับแบบที่ออมทำทุกวันเลยนะคะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆบ้างนะคะสำหรับคนที่กำลังแบบเพิ่งเริ่มแต่งหน้าอยากรู้เทคนิคในการดัดขนตาและปัดขนตาอันนี้วิดีโอนี้ก็ออมมาทำให้ดูแล้วนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ถามออมได้ล่างด้าน <laughs> สามารถคอมเมนต์ถามออมได้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากมาพูดคุยหรือว่าติดตามออมเนี่ยก็สามารถทำได้นะคะในการสามช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกคือทาง YouTube อันนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ออมด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอในอนาคตของออม ช่องทางที่สองนะคะคือ Facebook facebook dot com slash piggygirlbeauty นะคะ ก็ไปกด Like แล้วก็ถ้าใครอยากจะมาพูดคุยก็ message มาหาออมได้ตลอดเลย ช่องทางที่สามนะคะก็คือทาง Instagram Omiez สามสิบแปด นะคะ ก็ถ้าใครอยากรู้แบบชีวิตประจำวันของออม บางทีออมก็จะโพสต์บ้างนะคะ ก็ไปกดติดตามกันได้เช่นกันค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของออมแล้วนะคะ แล้วเจอกับออมได้ใหม่ในวิดีโอหน้า หรือว่าช่องทางทั้งสามที่ออมได้พูดไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย